ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมบรรยายในวันนี้จะได้บรรยายในหัวข้อเรื่อง ความรัก คำว่าความรักตรงกับคำว่าเมตตาหมายถึงความรักใคร่ที่ไม่เจือไปด้วยราคะ ได้แก่การปรารถนาความสุขความเจริญต่อผู้อื่น เป็นภาวะของจิตที่มีเยื่อใยไมตรี ปราศจากความอาฆาตพยาบาทโกรธเคือง เมตตาแสดงออกทางกายด้วยกิริยาท่าทางอันงดงาม ใบหน้าสายตาแช่มชื่น แสดงออกทางวาจาด้วยถ้อยคำไพเราะ น่ารัก น่าสนทนา น่าฟัง แสดงถึงดวงจิตที่เอิบอิ่มเต็มไปด้วยความปรารถนาดี เมตตาเป็นวิหารธรรม คือเป็นที่อยู่ของจิตใจ ทำให้จิตใจเยือกเย็นสงบมีความสุข หากจิตใจขาดเมตตาธรรม ก็จะมีแต่ความเดือดร้อนทำให้เกิดความคิดโกรธแค้นขัดเคือง ความคิดเบียดเบียนอิจฉาริษยา เป็นที่สะสมบ่มความทุกข์อยู่ภายในใจ เมตตาเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในใจของเราทุกคน นอกจากตนเองจะมีเมตตาอยู่แล้ว ก็ยังต้องการจะได้รับเมตตาหรือความรักจากผู้อื่นอีก คือปรารถนาดีต่อผู้อื่นแล้ว ก็ต้องให้ผู้อื่นมีความรักความปรารถนาดีต่อตนเองบ้าง ผู้ที่มีเมตตาจึงจำต้องแผ่เมตตาไปยังผู้อื่นและสรรพสัตว์อื่นอยู่เสมอๆ วิธีแผ่เมตตาก็คือการมองคนในแง่ดี เหมือนมารดาบิดาเอ็นดูบุตรธิดา หรือนึกถึงตัวเองว่าเรารักความสุขเกลียดความทุกข์ฉันใด ผู้อื่นสัตว์อื่นก็รักความสุขเกลียดความทุกข์ฉันนั้น ดังคำโบราณที่ท่านกล่าวไว้ว่า ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อนึกอยู่เช่นนี้เมตตาก็จะมีมากยิ่งขึ้น ความสุขความสงบก็จะเกิดขึ้น ระงับความเดือดร้อนความโกรธเคืองได้ การแผ่เมตตานั้นมีสองอย่างคือหนึ่งแผ่เมตตาโดยเจาะจงผู้ที่อยู่ใกล้ชิด สอง แผ่เมตตาออกไปยังคนและสรรพสัตว์กว้างออกไปอย่างไม่มีประมาณจำกัด การแผ่เมตตาไม่ใช่เฉพาะตนและคนซึ่งเป็นที่รัก หรือเฉพาะหมู่คณะของตนเท่านั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนให้แผ่เมตตากว้างออกไป เมตตาเปรียบเสมือนน้ำที่จะดับไฟที่กำลังเผาใจ เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรด้วยเมตตา พึงแผ่เมตตาออกไปทุกทิศทุกทาง ปรับจิตให้ปราศจากพยาบาทจองเวร เมื่อทุกคนมีความเมตตาต่อกัน ก็จะย่อมอยู่กันอย่างมีความสุขความเจริญ ดังพุทธภาษิตที่ว่า โลโกปัตถัมภิกาเมตตา เมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ควรหมั่นเสริมสร้างเมตตาธรรม คือความรักให้เกิดมีขึ้นในจิตใจของตนด้วย อันจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสงบใจและความสุข ระงับความเดือดร้อน ความโกรธเคืองทั้งหลาย ชีวิตก็จะดำเนินไปอย่างมีความสุขในทุกขณะ ฉะนั้นแล